โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ เกม Dead by Daylight เหมือนเดิมนะครับ กับตัวละครโอนิ โอนิกิริ ดาบยาวมาก ไจโรก็กลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะ แต่ว่าจะใช้ไม่ได้ตอน อตอนใช้พลังนะครับ อุ้ยเครื่องนั้นจุ่มกันอยู่สองคน อ่ายัดไม้นะ อุ้ยไม่พับด้วย แข็งชาติ อุ้ย แข็งเกินตายยากดิ สวย แล้วก็พับ เฮ้ยไม่พับว่ะ แข็งเกิน ต้องพับแล้วแหละบัตรลัด เก็บเลือดนะครับ ไปหาคนใหม่นะ ฟันอีกทีหนึ่งก็เปิดอันติได้แล้ว นี่เครื่องนี้มีคนปั่นนะครับ อุ้ย เราวิ่งติด เราจะเดินตีให้เขาล้มก่อนนะ แล้วก็ จะคอยใช้พลัง ค่อยใช้พลังอะไรล่ะค่อยใช้พลังนะครับ <laughs> ค่อยใช้พลัง แต่ยาก โอเค ค่อยใช้พลัง เหนื่อยเฉย เฮ้ย เราส่องไฟฉายอะไรอ่ะ เราหันหลังอยู่นะ เห็นตัวแล้ว เฮ้ยเครื่องนู้นสองคนนะ ไปเลยเลี้ยวโค้งๆไปหาเลย อุ้ยหักไม่ถึง อ่ะ แข็ง แข็งสู้เหรอ อีกคนไปไหนละ อืม เต็มหลังเลย ถ้าอันตินานกว่านี้นะ เกมจบแล้วนะเนี่ย เขาเห็นรูนหรือยังอ่ะน่าจะเห็นแล้วนะ ไปไล่คนนี้ก่อน เขาเห็นรูนเราแล้ว เช็คปาร์ค ใจเย็นนะปล่อย ใจเอ๋ โลกเองนะอันนี้ อืม สวย ได้ไม้สำคัญไปแล้วนะครับ ไม้บ้านฟ้า ก็เล่นใจเย็นนะ คุมโซนตรงนี้ไว้ เครื่องอยู่ฝั่งนี้ สามเครื่อง ใครไปช่วยหรือยัง เฮ้ย ยังไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยว เปิดอันติไปทุบเลย มาแล้วจ้า อุ้ย โดน มันมากนะครับโอนี้ ถ้าได้ได้เลือดเยอะๆ เล่นสนุกมากนะครับ หาก่อนนะ มีใครมาช่วยไหม อันนี้รอยใครอะรอยเฟิงหมิ่นปะ ไม่ใช่ นี่ไง มาเจอกันรอบสองนะไอ้เจ๊ก แขวนคนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะโคบเต็มแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเขามาดึง เราจะได้แขวนสองเสาเลย เจ๊ก อุ้ยเฟิงหมิ่นเฟสสองแล้ว โอเคอยู่โซนนี้กันสามคนเลยนะ รวมคนบนเสาด้วย เคลียร์ไม้ไปก่อนครับ เราจะได้เฝ้ารูนเราด้วยนะครับตรงนี้ กั้นหน้าต่างไป เปไม้ทิ้ง มีคนมาดึงแล้ว เอาคนนี้ก่อนนะครับ คนนี้วิ่งหลุดจุกแล้ว อ่ะ ไม่ตายยาก ไม่มีตายยากแน่เลย เฮ้ย ไอ้เจ๊ก อยากจะโดนใช่ไหม เอาไว้เจอกันเลย เราต้องไปทุบคนที่ยังไม่เจ็บนะครับ น้องเนีย อืม เห็นนะ ผมใส่แอดออนแดงมานะครับ แฮกแมป ก็คือถ้าเขาวิ่งชนลูกแก้วเลือดก็เราจะมองเห็นนะครับทางแมปเลย ไป ใจเอ๋ อุ้ย กดช้าไป กั้นหน้าต่างไปก่อน ไปไหนละ อุ้ย แล้วทุบติดอะไรอ่ะ อุ้ย ติดอะไรอ่ะ ไม่ทุบก็ได้ เปิดตู้เอา จูกตู้เฉยเลย เราได้เนียแล้วนะครับ เฟสแรก นี่อยู่กันตรงนี้ เอาแล้วโดดลงเลยไง ตายยาก น่าจะตีไปเลยนะ เขาเก็บตายยากไว้ ตายยากเข้าไม้ พลาดเลย ไปไหนละ พยายามลากไปเล่นบ้านใหญ่หรอ จริงๆไม่จำเป็นต้องเดินตามมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเราโซนข้างล่างไว้ เครื่องยังไงก็ไม่เสร็จอยู่แล้ว ฉะนั้น ถ้าจะเล่นเซฟก็โซนเครื่องดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาไม่มีกุญแจกันด้วยนะครับ อันนี้ผมเห็นจังหวะว่ามันไล่ได้ก็เลยมาไล่นะ เพราะว่าอีกคนนึงยังไม่มีใครช่วยแล้วก็เพิ่งช่วยไปตอนเฟิงหมินล้มแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นออร่าไหม พุ่งไปหาเลย เหลียวโค้งโค้ง เรียบร้อย บักเจ๊ก อุ้ย เดินไล่นะอย่างเงี้ยนะ ไม่วิ่งละ กดเร็วไปนะครับ ถ้ากด double click เร็วไปมันจะเป็น ตีไม่ล้มนะครับ ไป อุ้ย จูเกิน ไม่เป็นไร ตามต่อได้ ก็หน้าต่าง เรียบร้อยแถวนี้ไม่มีไม้แล้วด้วย ครับ อุ้ยแล้วไม่โดดด้วยว่ะแข็งเกินบัลลัดขึ้นละ บักเจ๊ก อืม ล้มไปเลย มาแต่พาไอ้เจ๊กไปแขวนนะครับ ให้น้องเนี่ยนอนรอก่อน คานไปไหนแล้ว คานไปไหนไวจัง แถวนี้ก็ไม่อยู่ โอ้เจ๊กตายแล้วนะครับ คานเจอท่อเหรอ แต่ท่อยังไม่เกิด กำลังจะเกิดในอีกไม่ช้า เฮ้ย หายตัวได้เหรอ เดี๋ยวเอาอันติวิ่งหานะครับ เก็บเลือดก่อนหยดเดียว วิ่งหาท่อก็ได้นะครับ อืม ไม่เจอว่ะ คานไปไหนอ่ะ อ่ะ นี่ไงท่อ ทุบเลย อุ้ย แล้วเขาลุกขึ้นมา มีอะดรีนาลีนแน่เลย วิ่งหาก่อน ไม่อยู่ อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โห แอดออนโคตรโกง แฮกแมปสุด <laughs> จะหนีไปไหน ฮะ นี่ฟันทะลุหน้าต่าง โอ้ฟันทะลุโคตรไกล เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูแต้มท้ายเกมนะว่าจะได้กันกี่ขีดนะครับ รอก่อนนะ น่าจะได้สักบวกหนึ่งไหม หรือว่าบวกสอง แขวนไม่ครบ อืม น่าจะบวกหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ